แชร์ประสบการณ์สอบสัมภาษณ์ทุนตัวจริงของมหาลัยศรีปทุม เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับทุนหนักมากๆทุนตัวจริงเนี่ยมันจะจ่ายให้แค่ค่าหน่วยกิตหรือเปล่า สามหมื่น สี่หมื่น อะไรอย่างเงี้ยจะไม่เอามหาลัยศรีปทุมแน่ๆเข้าไปปุ๊บก็จะให้เราจับไมค์ยิงคำถามแบบใส่แบบใส่ฉันแบบว่าฉันอึ้งแบบฉันช็อตไมค์อะหล่อนถ้าไม่ได้มหาลัยเนี้ยมีมหาลัยอื่นสำรองไหมฉันช็อตเลยฉันก็งงเหมือนกันว่าเออทำไมกูมาเรียนที่นี่วะว่ามหาลัยเนี้ยมันก็ค่อนข้างแพงสำหรับหนู สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะกับช่องของ Aumnoy นะคะ ซึ่งวันนี้อ้ำตั้งใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยคลิปนี้คือจะต้องทำแน่ๆแชร์ประสบการณ์สอบสัมภาษณ์ทุนตัวจริงของมหาลัยศรีปทุม อัปเดตก่อนนะคะทุกคนคือตอนนี้อ้ำติดทุนตัวจริงแล้วนะคะไปทำอะไรรายงานตรงรายงานตัวอะไรเกี่ยวกับมหาลัยเรียบร้อยอ้ำจะมาทำคลิปมาพูดหน่อยเกี่ยวกับทุนตัวจริงว่าแบบเผื่อจะมีประโยชน์นะคะเกี่ยวกับคนที่ต้องการจะได้ทุนนี้เนาะมาก็อาจจะไม่ละเอียดมากเอาพูดตามความที่อ้ำเข้าใจแล้วก็จะพูดตามที่เรารู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แน่ๆเนี่ยประสบการณ์ของอ้ำเนี่ยมันเป็นยังไงอ้ำเจออะไรบ้างคำถามแบบไหนแล้วเราควรตอบแบบไหนอ้ำไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยถ้าตอบตามอ้ำปุ๊บจะติดเลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลอ้ำอะต้องพูดเกี่ยวกับตัวเองก่อนว่าเราเข้าใจผิดเกี่ยวกับทุนหนักมากๆตอนที่อ้ำช่วงจบมหาลัยนะทุกคนทุกคนยุ่งหมดแล้วก็มันเป็นโควิดอะเรียนที่บ้านทุกคนคือตอนนั้นอะก็คือต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วครูแนะนงครูแนะแนวอะไรเงี้ยคือแกก็ยุ่งเหมือนกันอะคือต้องช่วยเหลือตัวเองต้องหาข้อมูลเองอะแล้วเราก็ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะศึกษาเกี่ยวกับทุนอะไม่แน่ชัดศึกษาเกี่ยวกับทุนแบบว่าไม่ละเอียดยิบอะทุกคนพูดตามความเข้าใจนะตอนแรกอะคิดว่าทุนตัวจริงเนี่ยมันจะจ่ายให้แค่ค่าหน่วยกิตหรือเปล่าแล้วค่าหน่วยกิตอะมันแค่แบบร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยหรือเปล่าทุนตัวจริงเขาอาจจะจ่ายแค่นั้นหรือเปล่าแต่ส่วนค่าเทอมเราต้องจ่ายเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอุ้ย panic อีดอกอีดอกเออ panic มากความคิดเราตอนนั้นนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะฉันจะต้องจ่ายค่าเทอมเองอะสามหมื่นสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เครียดโอ๊ยฉันจะเอายังไงดีพูดเลยว่าตอนนั้นอะคือส่งสองมหาลัยก็คือสวนนันแล้วก็ศรีปทุมตอนนั้นอะอ้ำได้สวนสุนันท์แล้วสอบสัมภาษณ์สวนสุนันท์เรียบร้อยแล้วและศรีปทุมอะเพิ่งมาประกาศว่าเราอะมีสิทธิสอบสัมภาษณ์ภายหลังเราก็เลยตั้งใจว่าเออกูได้มหาลัยแล้วว่ะกูจะไม่ไปแล้วกูจะไม่แบบสัมภาษณ์แล้วไม่จริงจังแล้วจะไม่เอามหาลัยศรีปทุมแน่ๆตอนนั้นอะคิดนะเพราะว่าเราเข้าใจผิดเกี่ยวกับทุนไงว่าเออทุนเขาจะจ่ายเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรยังไงหรือเปล่าพอเราก็บอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยมึงพากูไปสอบสัมภาษณ์หน่อยคือที่จริงก็ไม่ได้อยากได้แต่ว่าอยากมีประสบการณ์ว่าเขาจะสัมภาษณ์ยังไงวะเขาจะถามอะไรบ้างซึ่งเขาก็จะบอกรายละเอียดมานะคะว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์นะวันนี้เวลานี้ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าอ้ำอะไปส่ง port ที่มหาลัยด้วยตัวเองนะคะทุกคนเราสามารถส่ง port ได้โดยส่งไปรษณีย์แล้วก็ส่งที่มหาลัยตัวเองเลยก็คือเดินทางไปส่งเองเลยอ้ำก็เลยเดิน เดินทางไปส่งเองเลย port อะอ้ำปริ้นมาเล่มเดียวนะคะทุกคนอ้ำก็ส่งไปที่มหาลัยแล้วครั้งที่แรกและครั้งที่สองแต่วันที่อ้ำอะไปสอบสัมภาษณ์อ้ำก็ปริ้นอีกอ้ำก็ปริ้นอีกเล่มหนึ่งเพื่อเอาไปให้กรรมการดูด้วยเขาก็จะนัดว่าได้มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์อะช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายซึ่งชื่อของอ้ำอะมันก็อยู่ช่วงเช้านะทุกคนอ้ำก็เลยไปตอนเช้าเลยแล้วไปถึงไปเซ็นชื่อแล้วพี่เขาก็ก็จะให้บัตรคิวมานะพอนั่งรอคิวเสร็จปุ๊บนะคะทุกคนก็เขาก็จะเรียกขึ้นไปทีละสามคนนะพอถึงเวลาปุ๊บเขาจะให้เราไปนั่งหน้าห้องนะทุกคนตามคลิปที่อ้ำพาไปดูอ้ำได้เข้าไปในห้องที่มันเป็นห้องใหญ่มากๆไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ก็ห้องใหญ่แล้วจะมีคณะกรรมการสามคนจะเป็นอาจารย์จากสาขาที่เราเรียนก็คือการแสดงอาจารย์ผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็อาจารย์ผู้หญิงสองคนเข้าไปปุ๊บก็จะให้เราจับไมค์โอ๊ยตื่นเต้นเวอร์และสิ่งที่พี่ๆเขาแนะนำเราเขาบอกว่าเราอยากโชว์อะไรเราโชว์เราอยากพูดอะไรเราพูดเลยนะปกติการแนะนำตัวก็จะพูดแบบว่าสวัสดีค่ะชื่อนายวัชระแก้วงามนะคะมาจากโรงเรียนนี้จบจากสาขานี้ค่ะตอนนี้อายุเท่านี้ค่ะปกติคือจะแค่นี้ใช่ไหมแต่การแนะนำตัวทุนตัวจริงของมหาลัยศรีปทุมเราจะต้องขายตัวเองให้มากที่สุดขายตัวเองให้มากที่สุดยังไงก็คือณเวลานั้นอะอ้ำบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมตัวนะเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะเอาทุนนี้ไงแต่ถามว่าตื่นเต้นไหมเออมันตื่นเต้นเว้ยเราก็เลยเดินเข้าไปเราเลยถือไมค์ว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนายวัชระแก้วงามนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีพิทาค่ะเอ่อสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ค่ะ
แล้วอ้ำก็พูดไปเลยแกก็จะถามคำถามจากที่เราเป็นคนพูดเข้าใจปะ feel แบบว่าถ้าเราแนะนำตัวยังไงเขาก็จะถามเราเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆและเขาก็จะดู port ของเราไปด้วยคำถามที่เราเตรียมมาแกแทบจะไม่ได้ใช้เราเป็นการลื่นไหลคำถามสิ่งที่อ้ำคิดว่าเขาจะถามเลยนะก็คือหนึ่งทำไมถึงอยากเรียนที่นี่สองทำไมผมต้องเลือกคุณก็คือแบบว่าทำไมทำมหาลัยต้องเลือกให้คุณเป็นทุนตัวจริงสามก็คือถ้าไม่ถ้าไม่ได้ติดทุนเนี้ยมีอะไรรองรับไหมบางคนไม่เจอสักคำถามเลยที่อ้ำพูดมาแต่ว่าเราอะเตรียมไปบ้างก็ดีนะอาจารย์อะแบบว่ายิงคำถามแบบใส่แบบใส่ฉันแบบว่าฉันอึ้งแบบฉันช็อตไม่อะหล่อนเป็นคนช็อตไม่อยู่แล้วนะปกติอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือช็อตไปอีกแกแล้วก็ถามว่าเฮ้ยที่ที่หนูพูดมาทั้งหมดเนี่ยที่จะเป็นยูทูบเบอร์ที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันไม่เกี่ยวกับสาขาการแสดงเลยนะมันไปอีกสาขาหนึ่งนะทำไมถึงเลือกมาเรียนที่เนี่ยฉันช็อตเลยฉันก็งงเหมือนกันว่าเออทำไมกูมาเรียนที่นี่วะ ฉันก็งงเหมือนกันแบบก็ค้างอยู่เงี้ยหรอฉันก็มองเพดานประมาณสิบวิเว้ยทุกอย่างทุกคำถามที่เขายิงใส่เราอะคือวันนั้นฉันรู้สึกว่าฉันอะฉันกำลังสู้รบบอลอนแบบคำถามแต่ละคำถามทำให้ฉัน stun มากแบบบางคำถามตอบไม่ตรงอะเอออะไรอย่างเงี้ยว่าก็จะมีคณะกรรมการเขาก็จะแบ่งตามสไตล์เนาะบางคนก็จะถามแบบโหดๆบางคนก็แบบว่าจะถาม soft ๆเพื่อจะคอยให้กำลังใจเราไปเรื่อยๆเขาก็จะช่วยเราบ้างบางคำถามก็จะบอกว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าได้เนี่ยเราจะช่วยมหาลัยอะไรได้บ้างอย่างที่บอกไปเราเตรียมตัวมากเพียงใดวันจริงเราอาจจะไม่เจอคำถามนี้ก็ได้สรุปแล้วก็คืออาจารย์อ่ะเขาจะถามคำถามแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเรา present อะไรให้อาจารย์เขาฟังตั้งแต่แรก และสิ่งสำคัญที่อาจารย์เขาจะเห็นว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้น่ารับจริงๆก็คือ passion ค่ะทุกคน การที่เรารู้สึกว่าตอบอะอาจจะไม่เนียบอาจจะไม่แบบว่า perfect คำอาจจะไม่ขาดแต่ว่า passion ในการที่แบบว่าเฮ้ยหนูอยากเรียนจริงๆนะอาจารย์ เหมือน fight ตัวเองในในห้องดำ The Face อะหล่อน feel นั้นอาจารย์ทุกคนอะแกเจอมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นแล้ว แล้วแกก็คงสัมผัสได้แบบเด็กคนไหนมันอยากเข้า และอีก trick หนึ่งนะคะทุกคนก็คืออย่าโกหกกรรมการ อันนี้เรื่องจริงให้จริงใจกับกรรมการ อย่างที่บอกว่าอาจารย์แกเจอคนมาหลายรูปแบบแล้วเจอนักเรียนมาหลายรูปแบบแล้วแกมองออกคำถามที่อาจารย์อะถามถามบ่อยๆ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่ได้มหาลัยเนี้ยมีมหาลัยอื่นสำรองไหมอ้ามอะยืนยันกับคำตอบเนี้ยเสมอมา ซึ่งวันนั้นอะฉันตอบอาจารย์เลยว่าหนูคิดว่ามหาลัยเนี้ยมันก็ค่อนข้างแพงสำหรับหนู และพ่อแม่หนูก็คงไม่มีเงินจะจ่าย หนูก็เลยมองว่าถ้าหนูอะไม่ได้ที่นี่จริงๆ หนูมีมหาลัยอื่นสำรองแน่นอนค่ะ ฉันพูดอย่างนี้หล่อนฉันพูดอย่างนี้จริงๆเว้ยถามว่าในใจอะอยากได้มากๆนะทุนอะถึงจะยังไม่เข้าใจว่าแบบทุนทุนตัวจริงอะมันคืออะไรก็เคยสัมภาษณ์กับสุนสุนันท์ไปแล้วที่เคยบอกนะก็เคยสัมภาษณ์กับสุนสุนันท์ไปแล้วเราก็บอกสุนสุนันท์แบบนี้จริงๆฉันพูดอย่างนี้ทุกมหาลัยที่ฉันสัมภาษณ์มั่นใจว่าคำตอบเนี้ยมันจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่เราอะแสดงความจริงใจให้กับกรรมการได้จริงๆแต่ถามว่าถ้าเราอะตอบว่าไม่ได้ส่งที่ไหนเลยอะไรเงี้ยมันมันก็ดีมันเป็นการเอาใจที่ดีระดับหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับน้ำเสียงขึ้นอยู่กับแววตาที่เราสื่อสารไปนะตอนนั้นอันนี้เรื่องจริงบางคำถามมาถามว่าจี้ใจดำจริงๆแต่ว่าแบบบางคำถามก็แบบว่า soft จริงๆนะคะทุกคนซึ่งอาจารย์อะถามว่าเต้นได้ไหมคือฉันนะเต้นเต้นแบบ เต้นง่อยมากอะหล่อนแล้วแบบเป็นคนความจำสั้นอะแล้วเป็นคนที่แบบ แยกชิ้นส่วนอะไรไม่เป็นอะเออเฮ้ยถ้าเราเต้นไม่ได้เลยอะมันมีเรียนเต้นนะจะได้หรือเปล่าลีลงลีลาอะไรอย่างเงี้ยมันได้หรือเปล่าเออคือตอนนั้นอะบอกกันเลยว่าได้ค่ะอาจารย์หนูได้แน่ๆถ้าเกิดว่าหนูแบบขอเวลาซ้อมหน่อยนะพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บอ่ะอาจารย์อ่ะขอ port เราเว้ยทุกคน port เล่มนี้ขอได้ไหมแล้ว port ที่เราเตรียมไปด้วยอ่ะอาจารย์ก็ขอไปด้วยคือขอไปทั้งสอง port เลยที่จริงอ่ะตั้งใจว่าจะเอา port ทั้งสองเล่มอ่ะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูว่าเออมันเป็นยังไงแต่ว่าอาจารย์ขอไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้ำจะเปิดแบบว่าขึ้นรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเป็นพูดถึง port อ่ะพูดถึงคลิปอื่นนะยังไม่ใช่คลิปนี้พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บอ้ำเดินออกมานะคะทุกคนอ้ำก็มาทำความเข้าใจกับทุนแบบมาทำความเข้าใจกับทุนจริงๆอะว่าแบบอีทุนตัวจริงเนี่ยมันเป็นยังไงหล่อนฉันเพิ่งมารู้ตอนนั้นฉันมาทำความเข้าใจกับพี่แนวข้างหน้าหน้าห้องพี่แนวก็คือบอกแนะนำดีขั้นสุดประมาณว่าแบบไอ้ค่าเทอมกับค่าหน่วยกิตอ่ะมันรวมกันนะและถ้าเราได้ทุนตัวจริงอ่ะเขาจะจ่ายหมดทุกอย่างเราเหลือเพียงแค่จ่ายค่าส่วนต่างมีเงื่อนไขก็คือหนึ่งเราต้องเก็บเกรดเราต้องคงเกรดไว้ให้ได้แล้วเราก็ต้องช่วยมหาลัยเขาก็จะมีรายละเอียดมากไปกว่านั้นเออซึ่งถ้าใครอยากได้ทุนเนี้ยเออก็สอบถามพี่แนวดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำความเข้าใจกับมันเนาะเตรียมใจให้พอไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสมากคำถามจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอะเล่าให้กรรมการฟังว่าเฮ้ยเราเต้นได้นะเขาจะถามว่าเอ้ยเต้นน่ะเต้นให้ดูหน่อยแล้วก็ไม่ได้รับปากนะว่าถ้าพูดตามเนี้ยที่อ้ำบอกอะเราจะติดทุนจริงๆอันนี้ไม่ได้รับปากนะคลิปนี้ลาไปก่อนและไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรยังไงสามารถ ดี เอ็ม ไอ จี มาเป็นเพื่อนกันได้เนาะก็สำหรับคลิปหน้านะคะอ้ำจะมาพูดเกี่ยวกับ portfolio นะว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องทำยังไงเตรียมผลงานยังไงทำกี่เดือน แล้วก็ควรจ้างหรือว่าควรทำเองแบบไหนมันจะโอเคกว่า ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ see you later bye bye อืม